ตรวจผักผลไม้จีนผ่านด่านเชียงของ พบสารเคมีเกินเกณฑ์เกือบ 70% วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ที่รัฐสภา มีการแถลงผลการสุ่มตรวจสารเคมีตกค้างในผักผลไม้จากประเทศจีน ที่นำเข้าส่งผ่านด่านศุลกากรเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา ร่วมกับสภาองค์กรผู้บริโภค และเครือข่ายไทยแคน การเก็บตัวอย่าง การตรวจวิเคราะห์ ช่วงวันที่ 3 เม.ย. 2568 ได้เก็บตัวอย่างจำนวน 10 รายการ ได้แก่ ผักกาดหอม กะหล่ำปลี ส้ม หัวไชเท้า เป็นต้น ทั้งหมดนำเข้าจากจีน เครื่องมือตรวจสารเคมีครบทั้ง 419 ชนิด โดยใช้ห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน ISO 17025 ผลตรวจสารตกค้าง พบว่า 7 ใน 10 ตัวอย่าง หรือ 70% มีค่าการตกค้างของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชเกินมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด ในตัวอย่างหนึ่งตรวจพบคลอไพริฟอส ซึ่งเป็นสารอันตรายระดับ 4 ที่ประเทศไทยห้ามใช้ ห้ามนำเข้า ห้ามส่งออก เนื่องจากส่งผลกระทบต่อระบบประสาท โดยเฉพาะหากหญิงตั้งครรภ์ได้รับสารนี้ มีค่าอยู่ที่ 0.78 ppm ซึ่งสูงกว่าช่วงที่ประเทศไทยยังอนุญาตใช้
รายละเอียดเพิ่มเติม สินชึง ชนิดของสารตกค้าง 1. คลอไพริฟอส เป็นสารกำจัดแมลงในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟต มีผลต่อระบบประสาท ทำลายการส่งสัญญาณประสาท หญิงตั้งครรภ์หากได้รับสารนี้ อาจทำให้ลูกในครรภ์พัฒนาระบบสมองผิดปกติ ประเทศไทยประกาศห้ามใช้ ห้ามนำเข้า ห้ามส่งออกตั้งแต่ปี 2563 2. กลุ่มไพรีทรอยด์ เช่น แลมดาไซฮาโลทริน อาจก่อให้เกิดอาการชาทั้งมือและเท้า ในกรณีได้รับสะสมมาก ตรวจพบในบางตัวอย่างเกินค่ามาตรฐาน MRL หรือ Maximum Residue Limit ปัญหาด่านตรวจ ปัจจุบันด่านเชียงของถือเป็นด่านนำเข้าหลักของผักผลไม้จากจีน แต่ยังไม่มีห้องปฏิบัติการตรวจสอบที่ได้รับมาตรฐาน ISO ในพื้นที่ทันที ต้องส่งตัวอย่างกลับไปตรวจที่ลำปางหรือเชียงใหม่ ซึ่งกินเวลานานเกินกว่า 24 ชั่วโมง ในทางปฏิบัติ ผักผลไม้จึงถูกปล่อยเข้าตลาดก่อนผลตรวจออก ความเห็นจากภาคประชาชน สภาองค์กรผู้บริโภค และไทยแพน เครือข่ายเตือนภัยสารเคมี ระบุว่า ระบบการนำเข้าของไทยยังอ่อนแอในการป้องกันอาหารที่มีสารเคมีเกินมา